สวัสดีครับ สวัสดีวัยรุ่นกันพลาทุกคนด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่ Narin the Hero นะครับสำหรับกันพลา เออไม่ใช่กันพลาสิสำหรับพลาโมนะครับที่เราจะมารีวิวในวันนี้นะครับก็คือเจ้ากล่องนี้เลยนะครับสเกลหนึ่งต่อเจ็ดสิบสองนะครับ Mailes kenbu zan นั่นเองนะครับผมก็สำหรับตัวนี้นะครับเราก็ หลังจากที่เราต่อนะครับกันดั้มนะครับมาอย่างต่อเนื่องและยาวนานนะครับแล้วก็ ขอเปลี่ยนแนวกันบ้างนะครับเปลี่ยนแนวมาดู หุ่นทรงอื่นกันบ้างนะครับสำหรับ Mailes kenbu zan ตัวนี้นะครับก็ ค่อนข้างที่จะเป็นอนิเมะที่ดังอยู่เหมือนกันนะครับในประเทศญี่ปุ่นนะครับแต่ว่าของไทยเอง ไม่แน่ใจว่าได้รับความนิยมขนาดไหนนะครับผมก็ไม่ไม่ไม่ค่อยเห็นนะนะนะครับผมก็ยังไม่ได้ดูด้วยนะสำหรับเจ้าเกนบุตัวนี้นะครับก็เป็นหุ่นจากเรื่องเคียวไคเซนกิสงครามจักรกลนั่นเองนะครับผมก็ไม่รู้เนื้อเรื่องเท่าไหร่นะครับต้องขออภัยด้วยนะครับก็ลองไปหาตามดูกันละกันนะครับผมต่อพราโมอย่างเดียวนะครับสำหรับเจ้าเกนบุตัวนี้นะครับเรามาดู box art กันก่อนนะครับ box art นะครับด้านหน้าก็จะเป็นรูปแบบของหุ่นเกนบุนะครับผมตรงนี้นะครับก็จะระบุคำว่า Mailes kenbu zan นั่นเองนะครับเป็นงานสเกลหนึ่งต่อเจ็ดสิบสอง พลาสติก model kit นะครับ จะเป็นงานของ Bandai Spirits ปี สองพันยี่สิบสอง Made in Japan นั่นเองนะครับเป็นเกรด high grade เนาะนะครับนี่เป็นบันไดโลโก้สีฟ้าเลยนะครับก็กล่องก็ค่อนข้างสวยงามนะครับรู้สึกว่าจะมี Mailes Genbu นะอีกอีกกล่องหนึ่งเป็น high grade อีกกล่องหนึ่งนะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็น Mailes kenbu zan นะครับผม ด้านข้างกล่องนะครับก็จะมีรูปแบบของเจ้าหุ่นเกนบุซันตัวนี้นะครับโอ้โหคือ หุ่นเขาก็ดีไซน์มันจะแปลกๆเนาะขามันก็จะเป็นเหมือนแบบขาปีศาจอะไรแบบนี้นะครับที่เป็น รูปแบบ mechanic มันจะต่างจากของกันดั้มอะประมาณนี้นะครับผมนี่ ก็สวยงามดีสวยงามดีนะครับ นี่มีรถคอนเทนเนอร์ขนหุ่นด้วยเนาะ อาจจะไม่ฮิตเท่ากันดั้มนะครับสำหรับเจ้ากินบุตัวนี้นี่ด้านกล่องด้านข้างนะครับ อืมนี่ มีหุ่นตัวอื่นนะครับศูนย์สามเมลเลส โจแกนนะครับเมลเลสไรคินะครับประมาณนี้คอนเทนเนอร์ประมาณนี้นะครับอันนี้น่าจะเป็นหุ่นทีม ทีมฝั่งพระเอกแล้วกันนะน่าจะใช่มั้งนะครับก็มีหุ่นเท่ๆหลายตัวเหมือนกันนะครับสำหรับเจ้าเมลเลสนะครับจากเรื่องเคียวไคเซนกินะครับสงครามจักรกลนั่นเองนะครับ ในกล่องนี้นะครับ ผมต่อไปเรียบร้อยแล้วล่ะ อ่ะ เรามาดูตรงส่วนของ คู่มือกันบ้างนะครับ คู่มือนะครับก็จะเป็นเหมือน high grade ของกันดั้มเลยนะครับก็จะเป็นแผ่นพับแบบนี้นะฮะ แผ่นพับหน้าสีที่แบบ อ่ะดูง่ายดูง่ายนะครับดูง่ายประกอบง่ายนะครับ แผงก็ไม่เยอะนะครับแผงมีอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับแปดแผงนะครับแปดแผงเท่านั้นเองแล้วก็สติกเกอร์อ่าหนึ่งชิ้นนะครับสติกเกอร์แผ่นเล็กๆนะครับไม่ใหญ่นะครับแปดแผงก็ไม่ได้ใช้ทั้งหมดนะครับผมชิ้นส่วนต่างๆเนี่ยก็จะมีกากบาทออกอยู่เยอะเหมือนกัน อ่าอันนี้น่าจะเป็นร่าง น่าจะเป็นร่างพัฒนาของเกนบุนะครับของ kenbu ธรรมดานะครับก็กลายเป็น kenbu zan อย่างนี้นะครับเพราะว่ามีชิ้นส่วนเหลือค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ นี่ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ อืมนี่สติกเกอร์ก็แค่นี้นะครับผมผมติด ไม่ทั้งหมดนะติดแค่บางจุดเท่านั้นเองนะครับผมว่าคือติดสติกเกอร์แล้วมันดูปลอมผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวค่อยไปทำสีเอานะครับ โอเคครับเรามาดูรายละเอียดของตัวหุ่นกันบ้างนะครับหลังจากที่เราประกอบเจ้า kenbu zan ตัวนี้เสร็จนะครับเราจะได้อะไรบ้างในกล่องนี้นะครับ นี่ รูปแบบของตัวหุ่นเนี่ย นะแปลกหูแปลกตาเหมือนกันนะครับถ้าใครยังไม่เคยดูเจ้าเคียวไคเซนกินะครับสงครามจักรกลตัวนี้นะครับแล้วก็ต่อแต่กันดั้มมาอย่างยาวนานอย่างผมเนี่ย รูปแบบมันก็จะแปลกๆนิดนึงนะครับผมเราก็ นะ อยากจะลองเปลี่ยนดูนิดนึงนะครับว่าเอองานตัวอื่นเป็นยังไงบ้างนะครับนี่ ไม่ใช่แค่กันดั้มอย่างเดียวนะครับในวันที่เราเบื่อกันดั้มขึ้นมา นิดนึงเนี่ยเราก็มาต่อหุ่นตัวอื่นกันบ้างนะครับ เออ ก็ ก็สวยดีแปลกดีนะดูหน้าตาเขาก็ แปลกๆดีเหมือนกันนะครับสำหรับ kenbu zan นะครับ วางไว้ก่อนนะครับสำหรับกล่องนี้นะครับอ่ะชิ้นแรกนะครับอาวุธที่ได้ก็คืออ่าดาบใหญ่แบบนี้เลยนะครับนี่ ก็เป็นสองชิ้นประกบกันเฉยๆนะครับ นี่ดาบใหญ่ก็มีความสูงพอๆกับตัวหุ่นเลยนะครับ อืม นี่ได้มาหนึ่งชิ้นนะครับ ชิ้นที่สองนะครับก็เป็นปืนนะครับปืนคล้ายๆปืนกลแบบใหญ่เหมือนกันนะนี่เทียบกับตัวหุ่นก็ใหญ่เหมือนกันนะครับแต่ชิ้นนี้นะครับในคู่มือไม่ได้มีให้ประกอบนะครับก็น่าจะเป็น อาวุธที่เหลือๆจาก แผงของเกนบุอันเก่านะครับผมตัวนี้ไม่ได้มีให้ประกอบนะครับผมก็เอามาประกอบเฉยๆนะครับก็น่าจะสามารถนำมาเล่นได้เหมือนกันนะครับ ก็ไม่มีการแยกสีแยกสารอะไรมานะครับก็เป็นเพียงแค่สองชิ้นประกบกันเฉยๆนะครับ มือเสริมนะครับมีมาให้หลายคู่นะครับ มีอยู่หนึ่งคู่สองคู่ที่ตัวหุ่นนะครับผมแล้วก็เป็นมืออีกชิ้นหนึ่งนะครับที่เป็นมือเหมือนเอ่อมือเหนี่ยวไกปืนนะครับมาให้หนึ่งชิ้นนะครับ แต่ว่าผมติตรงมือนิดนึงนะครับ นี่ เขาแยกสีมาให้แต่ว่า <laughs> เออมันไม่ได้มีแค่หลังมืออย่างปกติอย่างอันเนี้ยมันจะมีแค่หลังมือนะครับที่เป็นสีขาวเนาะนะครับมีหลังมือที่เป็นสีขาวแล้วก็ตรงส่วนมือเขาก็จะเป็นสีดำนะครับ แต่ชิ้นนี้นะครับ มันยังมีนิ้วที่เหนี่ยวไกปืนที่มันเป็นสีขาวอยู่แต่ก็จะมีสีดำที่มันมาประกบปิดตรงนี้นะครับผมมันก็ไม่ได้แยกสีมาให้เนาะ นะครับแยกสีมาแปลกๆอ่ะนะครับประมาณนี้นะสำหรับมือที่ไว้ใช้เหนี่ยวไกปืนนะครับ โอเคมาดูที่ตัวหุ่นกันบ้างนะครับสำหรับเจ้า kenbu zan ตัวนี้นะครับด้านการประกอบเนี่ย ถือว่าประกอบได้ง่ายนะครับแต่ว่าในการเก็บรอยเกตต่างๆก็ จุดที่เป็นสีแดงแบบนี้นะครับนี่จุดที่เป็นสีแดงเนี่ยคือจะมีจุดที่มันมีรอยเกตที่มันใหญ่อยู่นะครับทำให้เราเก็บแล้วมันเหลือรอยแผลของ อรอยเกตเนี่ย บางจุดที่มันมันเห็นค่อนข้างชัดนะครับ ก็เป็นหุ่นที่มี detail รายละเอียดที่ ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับไม่เยอะเท่าไหร่นะมันก็จะดูเรียบๆนะครับสำหรับเ kenbu zan ตัวนี้นะครับสีสันของตัวหุ่นนะครับก็ถือว่าเรียบดีนะครับแล้วก็เป็นคู่สีที่สวยงามและลงตัวดีเหมือนกันนะครับก็พื้น base ของตัวหุ่นนะครับก็จะมีสีขาว แดงนะครับเหลืองแล้วก็ตัดด้วยสีดำที่เป็นเกราะโครงด้านในอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ลงตัวดี สวยดีสวยดีนะครับ หน้าตาของตัวหุ่นนะครับก็จะดู ดูแปลกๆนะครับดูแปลกๆดีเหมือนกันนะครับถ้าใครไม่เคยดูเคียวไคเซนกิเนี่ยก็จะดูแปลกๆเหมือนกันนะนะครับผมแต่ว่าก็คืออยากจะลองนั่นเองนะครับ ผมก็ยังไม่ได้ดูนะเดี๋ยวก็อาจจะว่างๆนะครับอาจจะลองไปตามดูนะครับเคียวไคเซนกินะว่าเนื้อเรื่องมันจะสนุกขนาดไหนนะครับ เขาบอกว่าทางด้านญี่ปุ่นเนี่ย ทางด้านญี่ปุ่นเนี่ยเขาบอกว่ามันฮิตมากเลยนะหนังหนังการ์ตูนเรื่องนี้นะครับผมแต่ว่าไทยอาจจะไม่ค่อย ไม่ค่อยฮิตเท่ากันดั้มเท่าไหร่นะครับ แม้แต่กันดั้มเองนะจริงๆแม้แต่อนิเมะกันดั้มเองผมก็ไม่ค่อยได้ดูนะครับนานๆทีถึงจะดูนะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้นะรูปแบบเนี่ยด้านหลังเขาจะมีแพ็คหลังแบบนี้ให้ด้วยนะนะครับ นี่ตรงแขนก็จะมีปืนนะครับปืนกลแบบนี้นะครับติดที่ข้างแขนด้วยนะครับ เอ่อขามันจะเหมือนขาปีศาจเนาะมันจะเป็นแบบยื้อมาข้างหน้าเหมือนขา ขาสัตว์นะครับแต่ลักษณะหุ่นที่เป็น robot นะครับเป็น mechanic อย่างนี้นะครับก็จะเป็นแบบนี้แหละนะผมว่านะเนี่ยเหมือนเหมือนเหมือนหุ่น robot ที่ใช้ทำงานอยู่ในโรงงานอะไรแบบนี้นะครับมันก็จะมีแกนที่เป็น แกนหมุนอะไรแบบนี้นะครับก็จะเป็นแบบนี้นะเป็นรูปตัว L ตัว Z แบบนี้นะครับก็ลักษณะมันก็จะเป็น mechanic แบบนี้นะครับผม นี่มันก็จะต่างจากของกันดั้มอยู่หน่อยเหมือนกันนะครับ สเกลหนึ่งต่อเจ็ดสิบสองนะถือว่าได้หุ่นที่ตัวใหญ่ ดีเหมือนกันนะได้หุ่นที่ตัวใหญ่เหมือนกันนะเดี๋ยวผมหา ตัวกันพลากันดั้มมาเทียบหน่อยละกัน อ่า นี่ เกนบุนะครับเทียบกับ ชินเบอร์นิ่งกันดั้มนะครับผม เดี๋ยวนะขอตั้งชินเบอร์นิ่งก่อนขามันง่อยๆนะตัวนี้ ก็มีความสูงที่สูงกว่า high grade ชินเบอร์นิ่งกันดั้มอยู่เหมือนกันนะครับก็มันความสูงก็อยู่ที่สเกลหนึ่งต่อเจ็ดสิบสองอะเนาะมันก็อาจจะสูงกว่าชินเบอร์นิ่งกันดั้มนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับมีความสูงที่สูงอยู่นะนะครับได้หุ่นที่ตัวใหญ่อยู่นะครับ แต่ detail มันไม่เยอะนะผมว่า detail มันไม่เยอะนะมันก็มีแบบเนี่ยร่อง panel line มานิดๆหน่อยๆนะครับนี่ เป็นจุดเล็กๆน้อยๆแบบนี้นะครับ detail ไม่เยอะ detail ไม่เยอะนะครับแต่ว่าถ้า ถ้าหา decal น้ำที่เป็นแบบ decal ของกันพลา แบบเศษๆเหลือๆนะมาติดใส่เนี่ยผมว่าน่าจะดูดีนะครับสำหรับเจ้าเกนบุตัวนี้นะครับโอเคเรามาดูในส่วนของ จุดขยับกันบ้างนะครับจุดขยับกันบ้างนะครับผมในด้านของจุดขยับนะครับนี่ตรงส่วนหัวดูกันก่อนเลยนะครับส่วนหัวก็หันซ้ายหันขวาได้ปกตินะครับ จุดเด่นนะครับของเกนบุตัวนี้ผมว่า จุดขยับเนี่ยก็เป็นจุดเด่นของหุ่นเกนบุตัวนี้เหมือนกันนะครับผม นี่ตรงนี้สามารถโยกคอได้นะครับ แล้วก็หัวได้นะครับผมคอกับหัวนี่แยกกันนะครับ ตรงส่วนเอวนะครับลำตัวนะฮะ ก้มได้แบบ สุดเลยนะครับนี่ หมุนได้นะครับ สวิงได้แบบนี้นะครับผม ได้สุดเลยนะนี่ ยกขึ้นยกลงได้แบบนี้นะครับผม อ่า ตรงแขนนะเขาจะเป็นเขาจะเป็นแบบเนี้ย เนี่ยมันจะติดกันอยู่แบบนี้นะครับเป็นแบบ แยกชิ้นกันอยู่แบบนี้ไม่ได้ต่อกันมาเหมือนแขนกันดั้มนะครับ อ่ามันดูเรียบร้อยดีนะผมว่ามันดูหุ่นมันดูเรียบร้อยดีนะครับมันจะไม่ได้เป็นข้อต่อเหมือนข้อพับเหมือนหุ่นกันดั้มนะครับ ก็จะแยกชิ้นกันแบบนี้อยู่นะครับ นี่ ตรงส่วนมือก็จะเป็นมือกลางแบบนี้นะครับ จุดขยับแน่นดีมากนะผมว่าจุดขยับเนี่ยคือ perfect เลยนะครับตรงนี้ก็จะหมุนได้ด้านบนนี้นะครับ เหมือนกับข้างข้างซ้ายข้างขวาเหมือนกันนะครับ ตรงปีกนี่เอ้ตรงไม่ใช่ปีกดิตรงแขนเนี่ยผมว่าทำดีนะ นี่มันสวิงออกมาได้ขนาดนี้เลยนะครับ อืม แล้วก็ยกได้แบบนี้นะครับ จุดขยับผมว่า perfect นะ perfect กว่ากันดั้มหลายๆตัวนะครับ อ่ะตรงส่วนขาดูบ้างนะครับ ขามันก็งอไม่ได้แบบ เอ่อดีไซน์มันจะเป็นแบบอย่างที่บอกนะครับ เป็นแบบ robot เนาะนะครับ มันก็จะแปลกๆอยู่นะครับ อ่ะนี่นี่ครับ ด้านหลัง นี่ด้านหลังก็กระโปรงก็จะพื้ได้นะครับ ตรงนี้ก็จะแยกชิ้นกันอยู่เหมือนแขนเลยนะนะครับ แยกชิ้นกันอยู่ตรงนี้นะครับ จุดขยับมันอยู่ตรงนี้นะฮะ นี่ ขาตรงนี้ปลายเท้านะครับ เอ่อ มันจะโยกอย่างนี้ได้นะ บิดข้างนี่อย่างนี้ได้ นี่ แล้วก็ส่วนชิ้นใหญ่ตรงนี้นะครับ ก็ขยับได้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับสำหรับเกนบุตัวนี้นะฮะ จุดขยับ ถือว่าแน่นดีมากนะครับ perfect ด้วยนะครับ ผมว่าจุดขยับ perfect เลย จุดขยับต่างๆเนี่ยไม่มีหลวมเลยนะครับ คือหุ่นแน่นดีมากนะครับ ลักษณะจะเหมือน เหมือนกับกันดั้มเอเรียลนะกันดั้มเอเรียลเนี่ย ที่เขาออกมาก็คือมันเป็นหุ่นที่ไม่มีแผง พี ซี นะ เป็นหุ่นที่ไม่มีแผง พี ซี ทำให้การขยับการอะไรอย่างเงี้ยมันจะแน่นไปหมดเลยนะครับ การประกอบมันจะแน่นนะครับผมนี่ ไม่มีหลุดเลย ไม่มีหลุดไม่มีหลวมเลยนะครับผม เอ่อซึ่ง อย่างยกตัวอย่างชินเบอร์นิ่งแล้วกันนะครับชินเบอร์นิ่งเนี่ยก็ยังจะมีแผง พี ซี อยู่ทำให้แบบตรงช่วงขาเนี่ยมันอ่อนมันง่อยเหมือนกันนะนะครับอย่างนี่อย่างตรงขาเนี่ย มันง่อยมากเลยนะครับ มันง่อยมากเลยนะครับ แต่ตัวนี้นะครับจุดขยับดีมากๆนะครับ ดีมากๆเลยนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับ เอ่อเดี๋ยวในด้านความสูงนะ เดี๋ยวดูก่อนความสูงก่อนนะครับ ความสูงเนี่ย ก็ถ้าเหยียดเต็มที่นะครับ ขามันก็จะเป็นงองอแบบนี้นะ งองอรูปแบบตัว L แบบนี้นะครับ ตัวตัว N ตัว Z แบบนี้นะครับ ผมมันก็จะยืดความสูงได้ไม่ไม่ไม่สูงที่สุดนะครับ ลักษณะการยืนมันก็จะแปลกๆอยู่นะครับ ผมเหมือน robot นั่นแหละนะนะครับ ก็เทียบแค่ประมาณการเอาละกันนะครับ ในด้านความสูงก็จะสูงประมาณ สิบห้า เซนได้นะครับ สิบห้าถึงสิบหก เซนได้นะ นี่นี่คือยังเหยียดไม่สุดนะเนี่ยนะครับ ถ้าเหยียดสุดก็จะประมาณ สิบหก เซนประมาณนี้แหละนะครับ ผมก็ถือว่าได้หุ่นที่ตัวสูงตัวใหญ่อยู่เหมือนกันนะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นสเกลหนึ่งต่อร้อย เอ่อ หนึ่งต่อเจ็ดสิบสองนะ ก็ถือว่าเป็นสเกลตัวเล็ก ผมยังมีสเกล เอ่อที่เป็นสเกลใหญ่อยู่อีกน่าจะเป็นสเกลหนึ่งต่อเท่าไหร่วะ ไม่แน่ใจนะครับ จะเป็น full mechanic อะนะครับ เป็น full mechanic ของตัว kenbu zan ตัวนี้แหละ เดี๋ยวผมจะมาประกอบนะครับ แล้วก็จะมารีวิวกันอีกทีนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ติดตามช่องเรานะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาสรุปกันนิดนึงนะครับสำหรับเจ้า Mailes kenbu zan ตัวนี้นะครับ ก็เป็น high grade สเกลหนึ่งต่อเจ็ดสิบสองนะครับ เป็นพลาโมนะครับจาก การ์ตูนอนิเมะเรื่องเคียวไคเซนกินะครับสงครามจักรกลนั่นเองนะครับในด้านการประกอบนะครับถือว่าประกอบได้ง่ายมากๆนะครับง่ายมากๆแล้วก็ใช้เวลาการประกอบอยู่แค่ประมาณชั่วโมงกว่าๆนะครับผมก็ประกอบเสร็จแล้วนะครับแต่ว่าในจุดที่เป็นสีแดงนะครับพวกสีแดงก็ไม่ไม่ได้หลายจุดนะนะครับก็จุดที่เป็นสีแดงเนี่ยมันจะเก็บเกล็ดนะครับเก็บรอยเกล็ดเนี่ยค่อนข้างจะเห็นแผลที่มันมันใหญ่อยู่เหมือนกันนะครับบางจุดเท่านั้นนะบางจุดเท่านั้นนะครับส่วนจุดอื่นๆนะครับมันก็จะหลบซ่อนอยู่ด้านในผมว่าถือว่าออกแบบได้ค่อนข้าง ค่อนข้างดีแล้วก็ลงตัวอยู่เหมือนกันนะครับผมเพราะว่าชิ้นแผลต่างๆที่เป็นส่วนของสีขาวพวกนี้นะครับมันจะมีชิ้นอื่นมาประกบทำให้เรามองไม่เห็นรอยเกล็ดสักเท่าไหร่นะครับก็ประมาณนี้นะครับการแยกสีแยกสันมาถือว่าทำได้ดีนะครับผมก็จะมีบางจุดนะครับที่จะต้องติดสติกเกอร์นะครับก็มีอย่างตรงส่วนไหล่ตรงนี้นะครับนี่ติดสติกเกอร์นะครับ นี่ ถ้าใครทำสีก็ ก็ก็ดีนะนะครับก็ดีนะนะผมก็ไม่ได้ติดไปทั้งหมดนะครับสำหรับสติกเกอร์ผมว่ามันมันมันแปลกๆปลอมๆนะครับผมผมก็เลยไม่ติด Mailes kenbu zan ตัวนี้นะครับก็จะมีราคาอยู่ที่ประมาณเก้าร้อยบาทนะครับผมแล้วก็ตัว Mailes Genbu ธรรมดาเนี่ยก็เก้าร้อยบาทนะก็ไม่ไม่แน่ใจว่าต่างกันต่างกันยังไงนะครับสำหรับสองตัวนี้นะครับผม อืม แต่พอดีไปเจอไอ้ kenbu zan ตัวนี้ก่อนนะครับแต่ว่าไอ้ตัวใหม่ที่ออกมาเนี่ยมันจะมีตัวสีดำเหมือนกันนะผมว่าตัวนั้นเท่ดีนะนะครับไม่แน่ไม่แน่เหมือนกันนะผมก็อาจจะไปอาจจะแอบไปสอยมาบ้างนะครับก็ดีเหมือนกันนะสำหรับเจ้า Mailes kenbu zan ตัวนี้นะครับผมถือว่าเป็นหุ่นที่โคตรคุ้มค่าผมว่ามันคุ้มค่านะนะในราคาเก้าร้อยกว่าบาทนะครับแล้วก็เป็นหุ่นที่แปลกหูแปลกตานะครับสีสันสวยงามแล้วก็จุดขยับที่แข็งแรงนะแข็งแรงมากๆลงตัวมากๆนะครับไม่มีความ หลวมเลยนะครับสำหรับเจ้า Mailes kenbu zan ตัวนี้นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับพี่นาก็มารีวิวกันเพียงเท่านี้นะครับสำหรับ High Grade หนึ่งต่อเจ็ดสิบสอง Mailes kenbu zan นะครับตกหล่นประการใดยังไงก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับก็คอมเมนต์มาคุยกันคอมเมนต์มาคุยกันนะครับโอเคครับจนกว่าจะพบกันใหม่นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับผมโอกาสหน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ